อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับวันนี้พบกับช่องรอนเดอะแบล็กอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมกำลังจะไปมหาลัยนะครับ เปิดเทอมวันแรกของเทอมสองครับครั้งแรกของผมนะครับที่ไปเรียน มหาลัยที่ประเทศ Jordan นะครับ ผมตื่นเต้นมากเลยนะครับ ไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามหาลัยของผมนั้นเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในมหาลัยผมไม่มั่นใจนะว่าจะถ่ายได้ไหมเพราะว่าที่นี่เขาไม่ให้ถ่ายถ้ามีผู้หญิง ถ่ายไม่ได้ครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หากตอนนี้ผมแวะที่ร้านสะดวกซื้อร้านสะดวกซื้ออยู่นะครับ เราจะมาซื้อ นมก่อนไปมหาลัยครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยครับ กินซื้อนมไปก่อนครับรองท้องไปก่อนนะครับ นี่ไงครับอือหือ ยเดช อิชริน นะครับแค่นี้ก่อนนะครับ อ่านะครับตอนนี้เราอยู่ที่ที่จ่ายค่าเทอมนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกัน วันนี้เป็นวันแรกครับ ตื่นเต้นครับ จ่ายค่าเทอมครั้งแรก อ่านะครับตอนนี้เราก็จ่ายค่าเทอมไปที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ อืม เป็นนักเป็นนักศึกษาเป็นทางการเลยนะครับเป็นเป็นนักศึกษา มหาลัยยะรมุกนะครับคณะชะรีอะห์ เดี๋ยวเราไปดูคณะเรากันนะครับ
مرح خمسة وعشرين. معاذ بني خالد. معاذ.
อ่านะครับตอนนี้เราก็เรียนเสร็จแล้วนะครับเรามาทานข้าวนะครับนี่ครับ มันดีนะครับ ร้านมันดีอัลยามิอะห์นะครับอืม เรียนเสร็จแล้ว วันนี้เรียนวันแรกครับอือหือ ชิลมากเลยครับ คือแบบไปนั่งฟังอย่างเดียวครับ วันนี้เรียนวิชาเดียวครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ พรุ่งนี้ ไม่แน่ใจว่ากี่วิชาเดียวกลับไปเช็คครับ มาครับแค่นี้ก่อนนะครับผมขอทานข้าวก่อนนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ผมก็เรียนเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมก็กำลังเดินกลับบ้านนะครับ อือหืออัลฮัมดุลิลละห์มากวันนี้ครับ เรียนผ่านไปด้วยดีนะครับ อ่านะครับ ก่อนอื่นครับ ก่อนผมจะไปนะครับ ผมขอท้านะครับ ช่องCHAMANG FOREIGN LIFE นะครับ ผมอยากท้าว่า ให้เขาไปรีวิวมหาลัยที่เขาเรียนนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน ว่าจะดีขนาดไหน กับมหาลัยผม อันไหนสวยกว่ากันนะครับ ผมขอท้าครับ รับคำท้าด้วยนะครับ คุณชามัง อ่านะครับ คลิปของผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บายบาย